มาเรื่องไหน
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ไอ้นั้น
FC วันนี้มาส่งรถที่
30,000
อำเภอท่าชนะนะครับ มาถึงประมาณตี 2เกือบตี 3นะครับ มาเรื่อย
มาดูนับตังค์
ๆครับ บรรยากาศอาจจะมืดนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่า
นี่มาจากธนาคารเลยใช่ไหม
มาถึงตอนนี้ตี 4แล้วครับ ตอนนี้ตี 4แล้วนะครับตี 4แล้ว
100 ใบ
นะครับ
ในนั้นนับ
ทานแน่นอน
นะครับ
ในนั้นนับ
ขอบคุณ
โอ้เก็บตังค์ก็จะได้
พี่ทางอำเภอท่าชนะนะครับผมท่านก็นอนดึกพอสมควรนะฮะ มาสองคันนะครับ
นับเป็นกองหมื่นกองหมื่นเลยลูก
นี่นะครับ
ไม่ต้องไอ้นู้น100 ใบ มาจากธนาคารเลย
ดูคลิปมาเป็นปีแล้วนะครับ
ไอ้นั่นเอากี่ใบ
ก็ตัดสินใจซื้อนะฮะ
นะตามตรงนั้นนะ 100 ใบ
นะครับผม
แต่รับตังค์ แต่ก็รับตังค์
อยู่อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมนะฮะถึงตี 2นะครับ ช่างเหนียวน้ำเงินนะครับ
มาให้ไม่ติดแล้ว เอาล่ะมาตัด30,000
เรามาขายปลาร้าพอกันได้นี่
ไม่มีกาแฟให้กินเนาะ
ไม่เป็นไรครับพี่ผมกินมาแล้วทานมาแล้วครับผมไม่เป็นไร
อย่า
แล้วกินเจ
ครับผม
นี
แล้ว
ครับ
่มาจากแบงค์ไม่ต้องนับเลย
ครับผม
ผมมาจากแบงค์แต่ว่าเวลาไปต้องมานับแหละแต่
เออให้เขานับอะไรดี
เออเขานับไปดีแล้วมาจากแบงก์เขานับไปดีแล้ว
ต้องนับไม่ได้ไม่นับไม่ได้ ใช่แต่ผมก็ไม่นับเลยผมก็มานับที่ว่าสีๆนั่นเนี่ย
ซื้อให้อีกคันแล้วพี่ซื้อให้ลูก
นะ สามคนก็สามคันแล้ว
มีลูก สามคัน
นี่คันเนี่ยคันคนที่มันคนที่สามมัน
คนสุดท้อง
อ๋อครับ
ทำงานคนสุดท้อง
อืม ผู้หญิงผู้ชายคนนี้
นะ
ใช่
ผู้ชายอ๋อ
ผู้ชาย
พอดีถ้าเขาไปลงล้อแม็ก
ผู้หญิงก็ ตอนนั้น
ถูกใจอยู่
ซีวิกอยู่ตอนนั้นใช้ซีวิก
ครับ อ๋อ
อยากได้เต้น
ลูกชายให้กระบะ
อีหยัง
ถ้าเป็นรถขับสนุกก็เป็นรถเก๋งแต่ถ้าเอาไว้ทำงานก็เป็นรถกระบะ
เรียบร้อยใช่ไหม
เพราะรถเก๋งนี่ช่วงล่างมันสู้รถกระบะไม่ได้กระบะมันผ่านกว่า
อืม
ครับ
เขาเฮ็ดงานอยู่ห่าง
ครับผม
เออนับกี่
หลายโทรศัพท์ไม่เห็น
นั่นก็ได้เออนับกี่พัน
นับไม่ถนัด
นับสมัยโบราณบ่
เออ
โบราณเออ
คน
มันไม่พลาด
คนสมัยเก่าเขานับแบบนี้แหละ
เออมันไม่พลาด
จำบ่ได้เลย คนเบาหลายจำบ่ได้
<laughs>
เราอยากได้ปิกอัพอีกอยู่ดิเนี่ย
ปิกอัพผมไม่ได้ขายพี่ผมขายแต่รถเก๋งอย่างเดียวเลยเพราะว่าผมซื้อรถปิกอัพไปทีไรผมขาดทุนทุกที
ไม่เอาคัน ตัง
อ๋อ
ครับขาดทุน
6-7 หมื่นนี่เอามาทำไม้ยางพวกนี้
เพราะเราตามไม่ทันรถกระบะตลาด
เออไปไว
บางครั้งนี่กระบะมัน แบบมันขึ้นมันลงจังซี่นะครับเป็นจังหวะแต่รถเก๋งเนี่ยถ้าเราขายรถอยู่ยี่ห้อเดียวเราจะรู้ราคาตลาดตลอด เขาก็ซื้อได้จังซี่นะครับ
แต่งเมียได้คนหนึ่งเลยนะนาย
อะไรครับไม่รบกวนช่างแล้วนะครับผมเพราะว่าเขานับเงินผิดๆพลาดๆนะครับ
นับหลงมั่งก็ไม่เป็นไรนะ
<coughs> ครับ
คนพูดได้เยอะ
เจอกันคลิปหน้านะครับผมเอาคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ